ครับกับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นงานแหวน Infinity นะครับฝังเพชรนะฮะ ก็ เป็นตัวเรือนชุบเป็นชุบสีขาวล้วนนะครับแต่จริงๆตัวเรือนข้างในเป็น ทอง 18K สีเหลืองนะฮะ แต่ลูกค้าก็ให้ทำสีเหลืองแล้วก็ชุบเป็นสีขาวนะฮะ ก็ลูกค้านำแหวนเพชรมา1วงนะครับเป็นแหวนเก่านะแกะออกมานะครับมีลูกค้ามีเพชรอยู่ในตัวเรือนเก่าอยู่16เม็ดนะฮะก็ทั้งหมดที่ฝังไป25เม็ดก็เอาของที่ร้านเพิ่ม9เม็ดนะฮะ ก็ใช้ไป9เม็ดก็ประมาณไซส์1ตังนะครับ ก็ออกมาอย่างที่เห็นนะฮะ อันนี้หนักประมาณ 3.46 กรัมนะครับไม่ถึงสลึงนะฮะ ก็รูปทรงแข็งแรงนะครับทนทานนะครับใส่ได้ทุกวันนะครับเป็น casual day นะฮะ เตยที่ฝังไปก็ไม่ได้สูงนะฮะก็พอดีนะครับรูปก็ไม่ติดมือนะฮะ ใส่กระเป๋าก็ไม่ติดกางเกงนะฮะก็โอเคนะครับประมาณนี้ Infinity ก็อย่างที่เข้าใจนะครับเป็นความหมายก็ไม่รู้จบนะฮะ ก็เหมือนกับทำอะไรก็เข้าเงินทองไหลมาเทมาแบบไม่รู้จบนะครับอันนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานอันนี้เป็นงานเชิงแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบนะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดมีประสงค์ที่จะนำแหวนเก่ามารื้อโครงสร้างแล้วทำมันใหม่ก็ยินดีนะครับ ก็แอดไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลมาคร่าวๆก่อนนะครับ พร้อมกับแบบนะครับเดี๋ยวผมก็จะประเมินราคาคร่าวๆก่อนมาเข้ามาตกลงราคาที่ร้านกันนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนภาพนิ่งเนี่ยเดี๋ยว ผมจะภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวเดี๋ยวผมจะว่า ใส่ไว้ในคลิปหลังคลิปนี้นะครับผมก็ท่านใดถ้าดูภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวก็เชิญหลังคลิปเลยนะครับ ก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok ด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ